เอาแม่โทรหาซื้อดอกเดี๋ยวแม่ถ้าเบิ่งทาง YouTube เอางั้นแค่นี้ก่อน
โอเค
โอเคลูก
ครับ แม่พี่ สวัสดีค่ะป้าดอกปลายแม่ไทยแล้วเราตีลูก
แล้วแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ อันทายทายอย่าหันไปใส่เวทีเด้อหันไปทางสุดเออทายกันสองคน
ว้าว สาวหมอลำเป็นใดแหน่นี่
พี่เปาอันนี้มันใหญ่ไปไหม
โก๊ะน่ะเหรอ มันใหญ่ไปโก๊ะใครอ่ะ
ใช่
นั่ง อั่น สั่งมาครับตอนที่ว่าไอ้ซี่เอามา
เหรอ เอาเล็กกว่านี้หน่อย
มันบ่พอดีหัวเดะฉันว่า
นี่มันใหญ่เกิน
เออ
เป็นอะไร
แต่ว่าก็ใส่สวยนะมองดูไกลไกลจั่งซี้
ได้อยู่
เป็นใดแหน่หลังจากถ่ายเสร็จ
สบายมากค่ะ
แล้วทำไมไม่ไอไม่เปลี่ยนชุดอีกเหรอ
ไม่ค่ะใส่ชุดแค่สองชุดเอ้ยพี่ปอเปลี่ยนชุดอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนอะไรยังไม่ได้ใส่เลย
อ้าวเหรอ
เพราะว่าไหนใส่จะเสียเดี๋ยวนี้เขาก็แต่งหน้าแล้ว แต่งหน้าที่เดียวไม่เสร็จ
อ๋อ นึกว่าพี่แต่ง เอ๊ย นึกว่าพี่ถ่ายเสร็จแล้วเดะ
ไม่ถ่ายอันนั้นอ่ะถ่ายถ่ายโปสเตอร์ไอ้ถ่ายชุดธรรมดาแล้วแล้วแต่ว่าเหลือแต่ชุดเพชร
อ๋อ ครับ
ชุดเพชรวันนี้ก็ใส่ชุดแรกครับชุดเพชรแรกเอ้ยชุดเพชรใหม่นะยังไม่อยู่หันมันแต่งไปเขากับว่าท่านแล้วดอกเขาแต่งเขากอกันไทยอย่างเดียวถ้าเราไปถ่ายช้าอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีใครต่อคิวเราก็สามารถเลือกแบบโพสได้หลายไม่ต้องรีบ
ค่ะ
วันนี้ไม่ได้ไปดอกเพราะว่าอย่างมันยาก
ไม่ทัน
ไม่ทันหรอกดูดิพี่ก็ยังไม่เสร็จเลยมันแบบมื้อหลังยังไปไปไปที่แน่มื้อนี้มื้อนี้เขานัดก่อนมีจักโมงนี่
ของผู้หญิงตอนหกโมงครับ
ตอนแรก
โมงแลง
อีกสองชั่วโมง
อาบน้ำไหม
เออ อาบน้ำซะหญิง
ยังไงก็ต้องอาบอยู่แล้ว
อาบน้ำไปลบหน้าใหม่นะลูก
ไส
พอพอกผิว
อิหยัง
อย่าเอาหน้านี้ไปซ้อมนะ
พอกผิวด้วย
เดี๋ยวครูด่า เดี๋ยวครูไล่ไป
ได้แล้วได้ไปลบหน้าเพราะว่าพ่อแม่น่ะ
ไอ้ อิหยังนะ ก่อน ก่อนสิย่างมานี่ ครูเอเลาแซวว่าหยังเกาะนะ จะลบเที่ยงคืนเหรอลูก ว่าติ
แต่ได้ทั้งคืน
ทำไมยังไม่ถอดชุดจะเอาชุดไปนอนก่อนเลย
โอ๊ยใครอ่ะ
ไปใช้ก็จ้ะ
ไปโนชัด
แล้วพี่ส้มป๊อกเสร็จแล้ว
อ๋อ ทา ทางนู้นก็กำลัง
ผู้ใดสู
ถ่ายบ่
คือผู้ใดคือเขียวใส่กันแค่นั้น
พี่ส้มป๊อก
เอ้า
ก็คือเขียวแท้
อยู่พู้นบ่แม่นตลกใหม่บ่ ชุดส้มส้มแม่นบ่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ นั่นบ่ หัวแต่เห็นนำเขาเดะนี่
ใครตลกไหนสีส้ม
พู้นครับ อั่น เสื้อส้มส้ม
เกี้ยวลงลงมาเลย
หัวแต่เห็น
ฉันพาไปไทยแล้วเนี่ยไปไป
ไป
ปะปะ
เดี๋ยวจะพาไปหาพี่ส้มป๊อกใช่ไหมคะทายเสร็จแล้วบอทายเสร็จแล้วบอพี่จีน่ารักมากเลยสวัสดีค่ะ
ไปผู้นำทีมงานไปเลยไป
ช่องพี่เปา
เสร็จแล้วค่ะ
ช่อง
มายืนทางนี้ดิเดี๋ยวติดเวที
มายืนทางนี้เดี๋ยวติดเวทีเดี๋ยว
เออ
น้อง
นี่ค่ะ
เออ
ปายสวัสดีค่ะ
อ่า อันนี้คือน้องปายนะคะ
เขียวกับฟ้ามาเจอกัน
ทำไม
เดี๋ยว
อันนี้ปลายปลายฟ้าค่ะ อันนี้ปลายตีนค่ะ
โอ๊ย
แรงมาก น้องปายย่อลงนิดหนึ่งค่ะ
ย่อลงค่ะ
เออ
เออ ยอด
โอ้ยมันเยอะไป
อ้าว
ไม่ไม่เยอะไปลูก
เยอะไปเหรอ
พี่ป๊อกต้องใส่ส้นสูงคู่กัน
ไม่ อ๋อ ที่ที่เห็นตัวแค่นี้นะคะเขาเรียกเอามาแต่พอเดิน
เอามาจะพอเดิน
ออ๋อ
เออ อันนี้เอามาเยอะเกินไป
ที่เหลือเอาไปห้องใช่ไหมพี่คุณ
ใช่อันนี้ อันนี้เอามาเยอะเกินไปค่ะ
เอาจะได้เดินไวๆไง
ไม่ยังล่ะ
เดินก้าวขา
โอ้
จะได้ยางส่งไป
คือเขาเรียกว่าอ่าวิธีประหยัดค่ะ เอามาแต่พอใช้ว่า
นี่ถือประหยัดเอามาแต่พอใช้
อืม
บ๊ายบาย
แต่ว่าก็บ่ลื่นปานใดดอก มันสูงญ้อนหัวนี่ล่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอ้า ไสเพิ่นไปไสแล้ว เดี๋ยว หันกลับหลังบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวติด
ตอนนี้พี่เปากำลังแต่งตัวอยู่นะคะ ก็เราเราพี่เปาแต่งตัวเสร็จค่ะอ้อม
อืม
มาแล้ว
นี่มาแล้ว
ป๊าดพี่เปาทำไมรองเท้าแบวจังเลย
เขาเช็คแคป
แบวมาก
มันจะไม่ถอดก็เลยเอามา
อ๋อ ไสล่ะเลาย่างไปทางใดแล้วคือบ่เห็นเลา
พูนย่างไปสิ
ผู้ใด
อั่น ตลกใหม่ครับ
อ๋อย่างไปทางอื่นเหรอ
พู้นพู้นไอ้เงาะ อะ เดี๋ยว
ไป
ย่างไปถามเลาใหม่ สวัสดีครับพ่อ
เร็วเร็วเอาคนที่มาสอนมันยังไปไม่ได้
พ่อโอค่ะ
ได้เหรอแม่ ไปไปไม่ให้ฮะสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้ช่องพี่
ช่องอันนี้อะไร
ช่องพี่อ่างเปา
อั่งเปาครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปเขาผมกันแดดช่องหน้า
เบิ่งแต่งแต่งหน้ายังนี่มาดูดูมาดูดู
สัญญาวันใหม่
อันนี้ลุกอะไรนี่
แต่งหน้ายังเนี่ย
ลุกหยังนี่ ลุกหยังนี่
ลุกขึ้น
ลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็ฟ้อน
ลุกขึ้นแล้วก็ฟ้อน
เดี๋ยวป้าให้ให้น้ำเดี๋ยวก็ยังนะ
เอาละนี่
มันอวยไปทางนั้นบันได
เอาต่อ รอฟังอยู่นี่
เอาหยัง เอาบ่มันติดสิคลิต
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องปากฝากอยู่
อ๋อติดซิกะลิ
ติดสิกลิต
เออ ติดซิกะลิต
ติดช็อกโกแลต
โอ๊ย ย่างมาอิหยังตำ เป็นใดแหน่หลังจากถ่ายเสร็จ
อย่ามากวนบ่ท่านได้อิ่ม
ครับ
ดีอยู่
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับเอาเอาไปไปไป
สวัสดีค่ะ เอาพ่อ
กันสั่นครับกันสั่นด้วย
อ้าว
โอ้ฝากอัน
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ติดตามน้องนุ้ย
FC รถแห่ลำเพิ่นได้เสด็จสปุทุกคนครับมาพบพ่อครับขาใหญ่ครับ
เปิดไปเลยได้เคยนี้เลยได้วันนี้วันนี้เลยได้
นี่ยัง นี่ยัง
อันฝากติดตามน้องไว้ด้วยค่ะอาจารย์โอแซงน้องไว้ไปแล้วนะคะ เพราะว่า
มามารู้มารู้ส่วนหมออาจารย์โอส่วนหมอพี่น้อง FC ถามเดี๋ยวเราไปเพิ่ง
โอ้ย อาจารย์โอละส่วนแล้วแล้วกลับมาจากมองค่ะ
เหมือนอันนั้นอะ
พี่น้องเคยทายบ่ทัน
แต่งตามเหมือนอันนั้นอะ อะไรอะที่ต้นเขียวๆที่มันกินเนื้อ
ไปน้ำเล่าเด้อหมอว่าเด้อ
บักเงาะบ่
ไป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 ละ
เออ
บ่บ่บ่ ข่อยที่นอนมันจะไปลูก
ไอ้หน่วยตาหน่วยตาอิหยังวะ
นี่อันนี้วะ เออ
โอ๊ย ไอ
พืชกินกินแมลงอะ
เออ
อ๋อ ต้นกินแมลงบ่
อันนี้นะ
เออคืออยู่ว่าไป
เหมือนนะ
เออเอาไปสิไปใช้ไปดิ
แต่ว่าหน่วยตา ฉันว่าคือหน่วยบักเงาะเดะ
ปลาหอยแครง
ไกล
ตาหอยแครง
หอยแครง
เออไหวแลนเอาแลนออกกำลังกายไปไปอ้าว
ไม่ใช่หอยแครงหอยกาบ
ฉันเว้าหลายบ่ได้
พบกับมาหาน้องปายครับผมสวัสดีค่ะเป็นไงไทยปกโอ้ก็สวยแต่มื้อนี้
ค่ะ สบายมากเลยค่ะ แต่ว่าคิดท่าไม่ออกเลย
แต่อ๋อต้องต้องแอคเนาะเอาต้อง
แม่น
ตอนท้ายไทยท่าไหนเอาต้องมาดูอ้าวสามสองหนึ่ง action
ท่านี้ท่านี้
อืมอ๋ออันนี้เห็นบ่
มาเอาโทรศัพท์มานี่มาเดี๋ยวถือให้มา
เยอะเยอะเลยท่า
อืม
เออ
จักหลุบจักหลุบไทยจักหลุบเดี๋ยว
อู้น่าจะเยอะอยู่ค่ะพี่น่าจะสิบกว่าลูก
อันนี้สิมาให้เว้ากับปากว่าเด้เอานำบ่เอานำยังบ่อืม
ครับ
ก็คือพี่น้อง FC มามาคอมเมนต์ในช่องพ่อว่าพ่อเป็นหยังคือบ่เอาปลายมาออกแน่เป็นหยังคือว่าดันเป็นหยังบ่ดันเอาถามแน่พ่อดันพ่อสอนบ่
สอนค่ะ
เออเอาเว้าตรงๆ
พ่อก็สอนตลอดค่ะ
เออ
อยู่อยู่อันหนูก็มาหาพ่อตลอด
อืม
แม่น
พี่น้อง FC มาลงทางนี้ มาเป็นหยังคือบ่ทายบ่อันนั้นบ่นี่บ่ดันบ่นั่นนี่บ่ดันได้เอิ้นตลอดบ่
แม่นค่ะ เอิ้นตลอด
อืม อันนี้ให้เว้าจากใจบ่ต้องบ่ต้องเว้าแบบบ่ต้องเว้าแบบบ่
ค่ะ ว่าแล้วพระเอกเกาหลี
บ่ต้องสะแบบว่าบ่ต้องสร้างภาพนะเอาแบบเอาจากความเอาความเป็นจริงเลย
ค่ะ
อืมเว้าเองให้เว้าเอง
เอ้าว้าว
เอายิงแอวเว้
ยิงเกี่ยวอีกแล้ว
ยเนาะ
นั่นล่ะ พ่อเพิ่นก็เอิ้นมาตลอดครับพี่น้อง
แม่น
เวลา อั่น แต่ว่าสิมีแต่ช่วงที่ว่าพ่อบ่ว่างเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อืม
เวลาพ่อไปออกงานจั่งซี้ก็บ่ได้ถ่ายกันแต่ว่าเวลาพ่อว่างมาโดมก็มาถ่าย
เนี่ยบางเทื่อมันก็ บ่บัดจบน้องก็ค่าซ้อมผู้ใดว่าง
แม่น
แม่นครับ
ก็ บ้างก็มาบ่ว่างก็บ่ได้มาแม่พี่น้อง
อาศัยว่าเวลาว่างตรงกันเนาะครับพ่อ
ก็คือ อืม แต่ถามว่าเทรนบ่บอกบ่สอนก็บอกก็สอนตลอดเด้พี่น้องบอกตลอดบอกซึ่งเอ่อเข้าคำจมหมดละแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออนั่นแหละบ่แม่นว่าบ่บอกเด้บอกตลอดสอนตลอดโอ้อาจารย์เขามาแล้วเอาเข้ามาก่อนไปเข้าบ่ต้องไปสนใจแล้วเราได้หลายแล้วล่ะ เอาตื่นเต้นบ่เป็นไหนได้รับบทใดอีกฉากใดบ่ได้รู้เรื่องน้ำหมู่เลยนี่ความมาแต่ทางไกล
แก๊งไอ้
พูดได้เหรอ
แก๊งอะไรนะ
อะไรอะ
นะมีมีหยังบอกสู่ฟังแหน่บอกสู่ฟัง
แก๊งนางร้ายพ้อ แต่ว่าบ่รู้เพิ่นชื่อแก๊งหยังผมก็จื่อบ่ได้
อ๋อ แกงนางลายเด้อ
นางร้าย
อยู่ในแก๊งนางร้ายค่ะ
เบ๊ะปากดู เบ๊ะปาก เออ เนี่ย
ไม่ใช่
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดบอกสู่ฟัง
เออสบายอยู่ค่ะแต่เมื่อยอยู่แต่ว่า
สบายอยู่แต่เมื่อยอยู่หมายความว่าจั่งใดเอาเอาอันใดแท้
บางบางมื้อก็แบบสบาย บางมื้อก็เหนื่อยแต่ว่าเราก็
อืม
สู้เต็มที่ค่ะ
บ่ใช่ปัญหาเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
อืม
สู้เพื่อผลงานที่ดีใช่ไหม
แม่นค่ะ พระเอกมาแล้วพ่อ
เดี๋ยวช่องนี้เดี๋ยว อั่น สิลงไว้ก่อนมา อั่น สวัสดีพี่น้อง ลาพี่น้องก่อน ก่อนคลิปนี้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่
คิด
เออ
แม่ค่ะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากติดตามน้องปายนำด้วยค่ะ
อ่าลาไปแล้วอวยมาทางพี่นะเอ้ยลูกอวยมา
บ๊ายบาย